我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，你留下你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。
每天都需要你的拥抱，珍惜在一起的每分每秒。你对我多重要，我想你比我更知道，你就是我的女主角。
สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆของ Kru Peemai ทุกคนนะครับ พบกับ Kru Peemai อีกแล้วในรายวิชาภาษาไทยพื้นฐานนั่นเองนะครับ วันนี้ Kru Peemai นะครับจะมาสอนในเนื้อหาบทที่ สี่ ในหนังสือภาษาพาทีชั้นป .หนึ่ง นะครับ มีชื่อบทว่าตามหานั่นเองนะครับ
Okay.
และสำหรับนักเรียนคนไหนนะครับ ยังไม่ได้เรียนในตอนที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยว Kru Peemai จะแปะลิงก์เอาไว้นะครับที่มุมบนขวามือนะครับ เด็กๆก็สามารถกดลิงก์เข้าไปเรียนในตอนที่ผ่านมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Kru Peemai ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มีลูกชายของ Kru Peemai มาด้วยนะครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหลายคนอาจจะสงสัยว่า Kru Peemai ไปมีลูกตอนไหนใช่ไหมครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าลูกของ Kru Peemai คืออะไรนะครับ นี่ มองกล้องหน่อยครับผม นี่นะครับ น้องจากกัวจะเรียนกับเราด้วยนะครับ ใช่ไหมครับ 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 อ่าใช่นะครับ วันนี้มีสมาชิกมาเรียนด้วยหนึ่งตัวนะครับ มาหนูนั่งดีๆครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เด็กๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ Kru Peemai ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะครับ
Okay.
能把我的心融化掉，我想要当你的小猫猫。
เอาละครับ สำหรับในเนื้อหาบทที่สี่นะครับ มีชื่อบทว่าตามหา โดยมีหนังสือประกอบการเรียนก็คือหนังสือภาษาพาทีชั้นป .หนึ่ง นะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว Kru Peemai เริ่มเลยนะครับ อ่า ก่อนอื่นนะครับ เรามารู้จักคำนำเรื่องกันก่อนนะครับ เด็กๆชี้แล้วก็อ่านตาม Kru Peemai เลยนะ รู้จักคำนำเรื่อง คอผูก ลาน อ้อย เดิน เล่นน้ำ ลำธาร กระดึง กระพวน อ่า เดี๋ยวลองมาดูคำศัพท์ด้านล่างกันบ้างนะครับ ที่ และ แต่ ตาม หาย ดัง อยู่ เวลา ทันที โป๊กเป๊ก กรุ๋งกริ๋ง อ่า เก่งมากๆเลยครับ ถัดมาหน้าที่ สามสิบห้า นะครับ มีหัวข้อว่าตามหาเหมือนชื่อเรื่องเลยนะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว อ่านตาม Kru Peemai ให้เสียงดังฟังชัดเลยนะ ภูผาหาอ้อยไปให้ใบโบกใบบัว แต่ลูกช้างไม่อยู่ที่ลาน ภูผาเดินหาลูกช้าง ภูผาไปที่ลำธาร ใบโบกใบบัวเล่นน้ำอยู่ ภูผาผูกกระดึงที่คอใบโบก ภูผาผูกกระพวนที่คอใบบัว กระดึงดังโป๊กเป๊ก กระพวนดังกรุ๋งกริ๋ง เวลาใบโบกและใบบัวหายไป ภูผาจะได้ตามหาใบโบกและใบบัว ได้ทันที เก่งมากๆเลยครับ ถัดมานะครับเรามาดูอธิบายเพิ่มเติมความรู้กันบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับเรามาฝึกอ่านพยัญชนะกันบ้างนะครับ เด็กๆ ถ้าใครนะครับยังไม่ได้ฝึกอ่านพยัญชนะนะครับ เดี๋ยว Kru Peemai ก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ในตอนที่หนึ่ง นั่นก็คือเรื่องทบทวนพยัญชนะไทยนั่นเองนะครับ เด็กๆก็กดที่ลิงก์แล้วก็ไปเรียนรู้ในตอนที่หนึ่งได้เลยนะครับ
Okay.
ถ้าใครเรียนแล้วก็ มาลองอ่านพร้อมกันตาม Kru Peemai ดูนะครับ ขออ่านว่าขอ ฉออ่านว่าฉอ ถออ่านว่าถอ ผออ่านว่าผอ สออ่านว่าสอ หออ่านว่าหอ คออ่านว่าคอ งออ่านว่างอ ชออ่านว่าชอ ทออ่านว่าทอ ทออ่านว่าทอ นออ่านว่านอ พออ่านว่าพอ พออ่านว่าพอ มออ่านว่ามอ ยออ่านว่ายอ รออ่านว่ารอ ลออ่านว่าลอ วออ่านว่าวอ เก่งมากๆเลยครับ ถัดมานะครับเรามาอ่านสระกันบ้างนะครับ โอ อ่านว่าโอ ไอ อ่านว่าไอ ไอ อ่านว่าไอ ไอตัวแรกนะครับเด็กๆ ไอ เรียกว่าสระไอไม้มลาย ไอตัวที่สองเรียกว่าสระไอ ไม้ม้วน เด็กๆดูความแตกต่างนะครับ ระหว่างสระไอไม้มลายนะครับ กับสระไอไม้ม้วนนะครับ ว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อย่าสับสนกันนะ
Okay.
ถัดมานะครับ เรามาอ่านเลขไทยกันบ้างนะครับ เลขหนึ่ง อ่านว่าหนึ่ง เลขสอง อ่านว่าสอง เลขสาม อ่านว่าสาม เลขสี่ อ่านว่าสี่ เลขห้า อ่านว่าห้า เลขหก อ่านว่าหก เลขเจ็ด อ่านว่าเจ็ด เลขแปด อ่านว่าแปด เลขเก้า อ่านว่าเก้า เลขสิบ อ่านว่าสิบ เก่งมากๆเลยครับ ถัดมานะครับเรามาอ่านแจกลูกกันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นการแจกลูกโดยการนำเอาสระนะครับมาผสมนั่นเองนะครับ ได้แก่สระโอ สระไอไม้มลาย แล้วก็สระไอไม้ม้วนนะครับ อ่าเด็กๆมาลองอ่านแจกลูกไปพร้อมกับ Kru Peemai นะ กอไก่ โก ไก่ จอจาน โจ ใจ ใจ ดอเด็ก โด ได ได ตอเต่า โต ไต บอใบไม้ โบ ใบ ใบ ปอปา โป ไป ออ่าง โอ ไอ ขอไข่ โข ไข หอหีบ โห ไห งองู โง ไง นอหนู โน ใน ใน มอม้า โม ไม เก่งมากๆเลยครับ ถัดมานะครับหน้าที่ สามสิบเก้า นะครับ เป็นการอ่านสะกดคำกันบ้างนะครับ เด็กๆอ่านพร้อมกันนะครับ อ่านตาม Kru Peemai เสียงดังฟังชัดนะ โต พยัญชนะ ตอเต่า สระ โอ สะกดว่า ตอ โอ โต โค พยัญชนะ คอควาย สระ โอ สะกดว่า คอ โอ โค ไป พยัญชนะ ปอปลา สระ ไอไม้ ไม้อะไร ไม้อะไร ไม้มลาย สะกดว่า ปอ ไอ ไป ไว พยัญชนะ วอแหวน สระไอ ไม้มลาย ถูกต้องครับ สะกดว่า วอ ไอ ไว เด็กๆอ้าปากกว้างๆนะครับ ใจ พยัญชนะ จอจาน สระไอ ไม้อะไรลูก อ่า ไม้ม้วน สะกดว่า จอ ไอ ใจ ใย พยัญชนะ ยอยักษ์ สระไอ ไม้ม้วน สะกดว่า ยอ ไอ ใย อ่า เด็กๆอย่าลืมนะ ไปดูความแตกต่างระหว่างสระไอไม้มลายกับสระไอไม้ม้วนนะลูก แยกให้ออกนะครับ ถัดมาเรามาฝึกอ่านกันบ้างนะครับ อ่านไปพร้อม Kru Peemai อย่าลืมชี้ตามและอ้าปากกว้างๆนะครับ ใบโบก โยกไป ไถนา ธานี มีโค โลเล เวลา หาแพ อ่า เก่งมากๆเลยครับ อ่ะ เหมือนเช่นเคยนะครับ ทุกบทจะต้องมีบทอ่านคล่องร้องเล่น เพื่ออะไรเอ่ย อ่าให้เด็กๆได้ลองร้องเพลงนั่นเองนะครับ โดยใน บทที่สี่ บทตามหาของเรานะครับ มีชื่อบทเพลงว่า บทเพลงว่าอะไรเอ่ย โป๊กเป๊กนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองมาอ่านพร้อมกันนะครับว่าเพลงนี้มีเนื้อเพลงว่าอย่างไรนะครับ อ่านคล่องร้องเล่น โป๊กเป๊ก กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก กระพวนเสียงดังกรุ๋งกริ๋ง ภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่ง ตามเสียงกรุ๋งกริ๋ง และเสียงโป๊กเป๊ก อ่าโอเค เดี๋ยวหลังจากนี้ Kru Peemai จะให้ใส่ทำนองนะ เด็กๆลองร้องตามไปพร้อมๆกับบทเพลงที่ Kru Peemai เปิดนะ ถ้าพร้อมแล้วเพลงมาเลยครับ
เพลง โป๊กเป๊ก
กระดึงเสียงดังโป๊กแป๊ก กระพวนเสียงดังกรุงกริงผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริงและเสียงโป๊กแป๊ก กระดึงเสียงดังโป๊กแป๊ก กระพวนเสียงดังกรุงกริงผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริงและเสียงโป๊กแป๊ก กระดึงเสียงดังโป๊กแป๊ก กระพวนเสียงดังกรุงกริงผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริงและเสียงโป๊กแป๊ก กระดึงเสียงดังโป๊กแป๊ก กระพวนเสียงดังกรุงกริงผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริงและเสียงโป๊กแป๊ก กระดึงเสียงดังโป๊กแป๊ก กระพวนเสียงดังกรุงกริงผู้พาเที่ยวหาวุ่น วิ่ง ผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่ง ตามเสียงกรุงกริงและเสียงปอกแป๊ก
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราได้ฟังเพลงโป๊กเป๊กไปแล้ว เด็กๆสนุกไหมเอ่ย อ่าสนุกสนานเช่นเคยใช่ไหม เดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นการทบทวนเนื้อหาที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ โดยนะครับ Kru Peemai มีคำถามมาให้เพียงหนึ่งคำถามเองนะครับ
Okay.
เด็กๆช่วยกันตอบนะ มาดูกันเลย คำถามทบทวนนะครับ คำชี้แจงเขาบอกว่าอะไรเอ่ย ให้นักเรียนช่วยกันอ่านบทอาขยานคำในภาษาไทยที่ใช้สระไอไม้ม้วนนะลูก และตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับ อ่า เดี๋ยว Kru Peemai จะอ่านให้ฟังนะ แล้วเด็กๆลองดูว่า คำที่มีการใช้สระไอไม้ม้วน มีทั้งหมด กี่คำนะครับ มีทั้งหมดกี่คำ อ่ามาช่วยกันดูกันนะครับ เดี๋ยว Kru Peemai อ่านให้ดูอ่านให้ฟังก่อนนะ เด็กๆก็นับนะครับว่ามีอยู่กี่คำนะครับ ผู้ใหญ่ หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหล ใครขอดู จะใคร่ ลงเรือใบ ดูน้ำใส และปลาปู สิ่งใด อยู่ในตู้ มิใช่อยู่ ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ ถือใยบัว หูตามัว มาใกล้เคียง เล่าท่อง อย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วน จำจงดี อ้าว Kru Peemai อ่านให้ฟังแล้ว มีใครตอบได้บ้างว่าจากบทอาขยานคำในภาษาไทยที่ใช้สระไอไม้ม้วน มีทั้งหมดกี่คำ อ่า เก่งมากๆเลยนะครับ ยี่สิบ คำนั่นเองนะครับ มีใครนับ ยี่สิบ คำเลยไหม อ่า มี มีนะครับ เห็นมียกมือกันนะครับ มี ยี่สิบ คำ หรือ มีวิธีการง่ายๆลูก บาทสุดท้ายหรือว่าวรรคสุดท้ายนะครับ ของบทอาขยานนี้เขาบอกว่าอะไร เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบ ม้วน จำจงดีนั่นเองนะครับ ยี่สิบ ม้วนก็คือมีการใช้ สระ สระอะไร สระไอไม้ม้วนนั่นเอง ทั้งหมด ยี่สิบ ม้วนก็คือ ยี่สิบ คำนั่นเองนะครับคำตอบในในข้อนี้ก็เลยตอบว่ามีการใช้คำที่ประสม สระไอไม้ม้วนอยู่ ยี่สิบ คำนั่นเองครับ เก่งมากๆเลยนะครับ
喵喵喵喵喵，我的心脏。
เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราได้เรียนในบทที่สี่ ชื่อบทว่าอะไรนะ ตามหานั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ถ้าเด็กๆนะครับไม่ทันตรงไหน ก็อย่าลืมให้ผู้ปกครองนะครับ เปิดย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิป แล้วก็ค่อยๆเรียนตาม Kru Peemai ไปเรื่อยๆเลยนะ ถ้าครูปีใหม่ไปเร็วมากนะครับ
Okay.
ก็ย้อนดูบ่อยๆนะครับ ฝึกจดจำ ฝึกอ่านออกเสียง แล้วก็ชี้ตาม Kru Peemai ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ไปแยกสระไอไม้ม้วนกับสระไอไม้มลายด้วยนะ ว่ามีวิธีการเขียนแบบไหนบ้างนะครับ
Okay.
หลังจากนี้ อย่าลืมทำใบงานที่ Kru Peemai ส่งให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นนะครับ ด้วยชื่อของตัวเองที่กล่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างนะครับ Kru Peemai จะได้รู้ว่าเราเรียนกันแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ รายวิชาภาษาไทยกับ Kru Peemai ในช่อง Kru Peemai ก็ขอลาไปแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
想要变成你的猫，赖在你怀里睡觉，每天都贪恋着你的好。